วันนี้เนี่ยพี่วิวได้มีร้านแบรนด์เนมมือสองที่พี่วิวไว้ใจแล้วก็ที่ประเทศญี่ปุ่นนั่นเองนะ สวัสดีค่ะขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องของ Millionview นะครับซึ่งวันนี้พี่วิวก็มีเวลาว่างกลับมาทำคลิปอีกแล้วนะจ๊ะก็เลยแบบขุดกระเป๋าในช่วงที่พี่วิวซื้อมาแล้วก็ไม่ได้มารีวิวให้เพื่อนๆได้ฟังเนี่ยวันนี้เนี่ยพี่วิวได้มีร้านแบรนด์เนมมือสองที่พี่วิวไว้ใจแล้วก็ช้อปปิ้งมายาวนานที่ประเทศญี่ปุ่นนั่นเองนะซึ่งถ้าเกิดใครติดตามพี่วิวมาเนี่ยสังเกตได้เลยพี่วิวจะมีการทำคลิปที่แบบไปช้อปปิ้งร้านแบรนด์เนมที่ประเทศญี่ปุ่นค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับเดี๋ยวจะขึ้นให้ดู หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ที่ประเทศเขาเองเนี่ยเขาก็จะมีเรื่องของการที่แบบอ่ารณรงค์เรื่องการไม่ให้มันเป็นขยะนะครับก็เลยจะแบบเอามาขายกันหรือมา trading กันต่อซึ่งต้องบอกว่าร้านที่พี่วิวไปซื้อเนี่ยเป็นร้านชื่อ Komehyo นั่นเองนะครับอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นต้องบอกว่าแต่ก่อนเนี่ยพี่วิวอะไปที่ร้าน Komehyo ใช่ไหมครับแต่พี่วิวเนี่ยติดปากคำว่าโคเมโย Komehyo มาโดยตลอดเนี่ยต้องบอกว่าจริงๆแล้วร้าน Komehyo เนี่ยพี่วิวก็เพิ่งจะมาแบบเริ่มใช้คำนี้หลังจากที่เริ่มมีแบบ YouTube หรือว่าคนอื่นเนี่ยเขาพูดกันนะแต่ก่อนพี่วิวพูดคำว่า Komehyo Komehyo มาตลอดเลยแล้วก็ไปตึก Komehyo กันเร็วไปตึก Komehyo กันอ่านแบบสำเนียงญี่ปุ่นไม่ได้แล้วก็อ่าน Komehyo Komehyo แต่อันนี้เรามาอ่านถูกแล้วนะคะก็เป็น Komehyo นั่นเองนะจ๊ะและในวันนี้นะต้องบอกว่าพี่วิวก็ได้ไปช้อปปิ้งร้าน Komehyo ที่เกิดขึ้นที่ประเทศไทยเรียบร้อยแล้วนะครับจริงๆเขาบอกว่าเขาก็เปิดมานานแล้วนะแต่พี่วิวเนี่ยเพิ่งไปสาขาแรกของเขาก็คือที่ centralworld นั่นเองนะครับจะอยู่โซนฝั่งเซนนะฮะก็คือจะโซนติดกับถนนฝั่งที่เป็นโรงพยาบาลตำรวจนะฮะใครนั่ง บี ที เอส มองลงมาก็จะเห็นร้าน Komehyo แล้วอะเว็บไซต์ของเขานะครับก็จะมีแบบร้าน โคเมเคียว ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นู่นนี่สามารถเข้าไปดูอัปเดตเรื่องของแบบของสินค้าต่างๆสินค้าใหม่ที่เพิ่งเข้ามานะครับแล้วก็สาขาที่เขามีให้บริการนะครับก็จะมีอยู่ที่ centralworld แล้วก็จะมีอยู่ที่เซ็นทรัลบางนานะครับต้องบอกว่าครั้งแรกเนี่ยก็คือมีความประทับใจหนึ่งคือเรื่องของการให้บริการนั่นเองนะครับเรื่องของ service คือดีมากเพราะว่าหนึ่งพนักงานทั้งผู้หญิงและผู้ชายแล้วก็จะมีเหมือนเป็นแบบ supervisor หนึ่งคนมั้งถ้าพี่วิวไม่ผิดนะแบบเป็นผู้จัดการหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะมีความแบบวิธีการต้อนรับการเอาน้ำมาให้ดื่มนะครับหยิบของต่างๆลงมาให้ดูนะครับขั้นตอนเขาจะค่อนข้างละเอียดมากนะครับพอเราแบบสนใจใบไหนปุ๊บเนี่ยเขาก็จะมีแบบให้ใส่ถุงมือแล้วก็แบบให้จับของแล้วก็สามารถทดลองใช้ได้จะได้แบบดูแลทั้งฝั่งเราก็ฝั่งเขาด้วยนะครับแล้วก็ต้องบอกว่านะครับร้าน Komehyo นะครับตั้งแต่พี่วิวซื้อที่ต่างประเทศเนี่ยเขาก็จะบอกไว้เลยว่า rank เนี่ยคือ rank ของสินค้าที่เรากำลังจะซื้อเนี่ยเป็น rank ประมาณไหนเกรดแบบ C B A อะไรอย่างเงี้ยก็จะบอกได้ถึงว่าเออกระเป๋าคุณมีความโทรมหรือว่ามีความแบบเก่าเก็บหรือว่ามีความแบบ use like new หรือว่าเป็น keep unused อะไรอย่างเงี้ยก็คือทำให้แบบง่ายต่อการตัดสินใจแล้วก็เลือกซื้อนั่นเองเนาะที่ประทับใจอีกอย่างหนึ่งคือเซลล์ที่นั่นก็คือจำพี่วิวได้ติดตามช่อง Million View อยู่นะฮะก็ต้องขอบคุณมากๆเลยถ้าเกิดน้องเนี่ยได้ดูอยู่นะพี่วิวจำชื่อน้องไม่ได้จริงๆนะฮะก็ขอบคุณมากเลยนะฮะที่ดูแลพี่วิวแล้วก็แบบแนะนำสินค้าพี่วิวดีอย่างดีตลอดเลยทุกครั้งที่ไปนะครับในส่วนของ Komehyo ที่ประเทศไทยเนี่ยก็ต้องบอกว่าก็คล้ายๆกับที่ญี่ปุ่นนะครับแต่ต้องบอกว่าสเกลอาจจะเล็กกว่านะครับประเทศไทยก็จะเป็นเหมือน store store หนึ่งที่แบบรวบรวมกระเป๋าแบรนด์เน ม จะมีเป็นพวกแบบ accessory นะครับมีแบบจิวเวลรี่บ้างแล้วก็มีนาฬิกานะครับที่เป็นหลักๆเลยนะสิ่งที่เข้าไปเนี่ยส่วนใหญ่ที่พี่ว้าวเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นพวกกระเป๋านะครับแล้วก็มีหลากหลายแบรนด์แล้วก็ราคาเนี่ยขอบอกว่าเฮ้ยราคาดีจับต้องได้คือพี่วิวเป็นคนหนึ่งนะถ้าจะซื้อของพวกกระเป๋าแบรนด์เนมจะต้องได้จับจะต้องได้ลองแล้วก็ปรากฏว่าขั้นตอนในการดูแลก็คือดีมากอย่างที่บอกนะครับแล้วก็น้องจำเราได้หนึ่งก็จะแนะนำเลยว่ากระเป๋าอันนี้ดีค่ะกระเป๋ารุ่นนี้ใหม่อยู่นะคะพี่วิวอันนี้อุปกรณ์ครบเลยนะคะอะไรอย่างเงี้ยพนักงานก็จะบอกตรงๆเลยพี่วิวคะใบนี้เป็นแบบนี้นะคะใบนี้มีลักษณะอย่างนี้นะคะมีตำหนิตรงนี้นะคะอะไรอย่างเงี้ยแต่เรื่องของการแบบถ้าเราจะไปแบบปรับพวกสายต่างๆเราจะไปแก้เรื่องของแบบ mechanic ต่างๆของกระเป๋าเงี้ยเราก็ต้องควรที่จะให้เกียรติเขาโดยการที่ไม่ได้ต้องปรับปรับเองนะก็ส่งไปให้ เอส เอ เขาแล้วก็บอกเขาว่าช่วยลองปรับสายไซส์นี้ให้เราดูหน่อยได้ไหมช่วยแบบแกะของเรานี้ออกไปได้ไหมเราอยากจะลองอะไรอย่างเงี้ยเราอยากจะใส่ของที่เราใช้อยู่ประจำวันเนี่ยใส่ลงไปในกระเป๋าได้ไหมเราอยากรู้มันใส่ได้หรือเปล่าแนะนำว่าให้บอก เอส เอ เขานะคะเราไม่ควรที่จะไปแบบปรับเองนะเพราะว่าเดี๋ยวถ้าเกิดเราไปทำปุ๊บปุ๊บปุ๊บแล้วแบบมันเกิดเสียเกิดเป็นรอยหนูนู่นนั่นนี่มาแล้วเราบอกว่าเราไม่ซื้อแล้วของเขาจะเสียหายเนาะก็แนะนำประมาณนี้แล้วกันนะครับแล้วก็ก่อนที่จะแบบไปนอกเรื่องสำหรับ Komehyo นะครับก็ต้องมาบอกว่าพี่วิวเนี่ยก็ล่าสุดไปมานะครับเดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดูปุ๊บนี่พี่วิวก็ได้แบบลองถือสะพายรอบร้านเลยนะฮะก็จะเป็นกระเป๋าของหลุยส์วิตตองนั่นเองนะครับซึ่งเดี๋ยววันนี้จะมารีวิวกระเป๋าใบนี้ให้ทุกคนได้ดูด้วยนะครับถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลยจ้า อย่างที่ขึ้นรูปให้ดูนะครับพี่วิวซื้อกระเป๋าใบนี้มานะครับต้องบอกว่าเป็นกระเป๋าหลุยส์วิตตองที่พี่วิวไม่ค่อยได้ซื้อนะจ๊ะเพราะทุกคนก็จะแบบถ้าติดตามกันมาพี่วิวก็จะเป็นคนแบบไม่ค่อยชอบลาย mono เขาเรียกอะไรกระเป๋าที่มันมีความแบบมาเนียเยอะๆแบบเนี้ยคือมี monogram เยอะๆคือแบบให้รู้ไปเลยว่านี่คือหลุยส์วิตตองอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าอันนี้คือกุชชี่อะไรอย่างเงี้ยแต่ที่ใบนี้ที่ชอบมาหนึ่งเลยนะครับก็ก็ดูรีวิวมาแล้วก็รู้ประวัติเรื่องของแบรนด์นี้มานะครับก็บอกว่ามันเป็นกระเป๋าที่พัฒนาแล้วก็ประยุกต์มาจากกระเป๋าทรงใส่หมวกนะครับซึ่งเขาบอกว่าคุณนิโคลัสเนี่ยเขาเนี่ยมีการแบบพัฒนาเรื่องของกระเป๋าทรงหมวกนะครับในแบบทรงก่อนๆที่เคยทำเนี่ยเอาไว้สำหรับเก็บหมวกทรงสูงเนาะแล้วก็มาทำพัฒนาให้มันเป็นกระเป๋าทรงนี้นะครับแล้วก็ให้เป็นกระเป๋าสะพายอะไรประมาณนี้เนาะแล้วกระเป๋าชื่อเนี้ยก็คือเรียกยากมากนะครับพี่วิวก็ไม่รู้จะพูดถูกหรือเปล่านะเพราะมันเป็นภาษาฝรั่งเศสนะครับ Boîte Chapeau Souple ใช่ไหมก็เป็นสำเนียงฝรั่งเศสนะฮะซึ่งเขาก็พูดกันว่าอ่านยากมากนะจ๊ะตั้งชื่อกันมานะฮะพอมันเป็นแบบสัญชาติเชื้อชาติฝรั่งเศสก็เลยมีความยากนิดนึงนะฮะต้องบอกว่ากระเป๋ารุ่นนี้จริงๆเนี่ยก็นิยมมากๆนะฮะในหมู่แบบเซเลบริตี้เอยในหมู่ของแบบคนที่ชอบกระเป๋าแบรนด์แบบอ่าหลุยส์วิตตองนะฮะแล้วก็ต้องบอกว่าโมเดลนี้เนี่ยออกมามีทั้งแบบ monogram แบบนี้นะครับแล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งซึ่งเป็นแบบนี้นะฮะลาย Giant นั่นเองนะซึ่งจริงๆถามว่าสองอันนี้เนี่ยพี่วิวชอบอันไหนมากกว่าพี่วิวชอบอันนี้มากกว่านะแต่ใบนี้ราคาสูงกว่าใบนี้ใบนี้พอมันไซส์ใหญ่ออกมาหน่อยแล้วพอ crossbody มันก็โอเคเหมาะกับแบบผู้ชายได้ด้วยนะครับก็คือยูนิเซ็กสำหรับใบนี้ราคาเนี่ยสำหรับในช็อปนะครับ แปดหมื่น มื่นสองพันห้าร้อย บาทนะครับทำไมถึงตัดสินใจซื้อใบนี้มาโดยที่แบบไม่มีการดูข้อมูลใดๆมาก่อนที่ร้าน Komehyo นะฮะก็คือหนึ่งกระเป๋าสภาพดีมากนะครับแล้วก็ตอนที่ซื้อมาเนี่ยคือใหม่มาก แล้วก็เดี๋ยวจะมาพูดเรื่องข้อดีข้อเสียของการใช้งานเจ้ากระเป๋าตัวนี้ด้วยนะฮะอย่างที่บอกนะครับว่าเป็นกระเป๋าที่ถูกพัฒนามาจากกระเป๋าเก็บหมวกนะฮะแล้วก็วิธีการใช้งานเนี่ยค่อนข้างที่จะใช้ง่ายนะครับก็เป็น canvas นะครับแล้วก็มีในส่วนของตัว cowhide ที่เป็นส่วนประกอบของสายต่างๆนะครับแล้วก็ตัว strap ตัวนี้นะฮะก็จริงๆแล้วมันมันไม่ได้คงจะใช้งานได้จริงหรอกเอาเป็นว่านี้เหมือนจะเป็นเหมือนเป็น charm ไว้สำหรับห้อยประดับตกแต่งกระเป๋านะสามารถแกะออกได้นะครับไอ้ตัวนี้เนี่ยส่วนของแบบสายตัวนี้นะครับก็ต้องบอกว่าสายค่อนข้างที่จะยาวสามารถ cross body ได้สะพายไหล่ได้นะครับแล้วก็สามารถ adjust สายได้โดยการที่ปรับจากเจ้าตัว buckle ที่เป็นแบบนี้นะฮะอ่ะแล้วก็สายมันจะหลบไปอยู่ประมาณนี้ ทีนี้ที่พี่บอกว่าสายตัวนี้สามารถ adjust ได้เนี่ยก็คือเขาสามารถปรับอย่างนี้ได้ฮะสามารถปรับอย่างนี้ตึ๊บแล้วก็ลูดสายขึ้นมาแบบนี้นะครับแล้วก็ใส่ไปตามรูของช่องเนี่ยตรงเนี้ยนะครับก็จะกลายเป็นกระเป๋าแบบสะพายข้างแบบนี้ได้ หรือว่าถ้าเกิดต้องการเป็นกระเป๋าถือแบบนี้เลย ก็สามารถที่จะม้วนสายของเขานะครับ ก็ทั้งสองข้างนะครับ ม้วนสายของเขาทั้งสองข้างเนี่ยลงมาได้ ความกว้างของกระเป๋าตรงนี้นะครับ อยู่ที่ แปดจุดแปด นิ้วนะครับ แล้วก็ความสูงอยู่ที่ เจ็ดจุดแปด นิ้วนะครับ ก็จะทรงออกกลมๆแบบนี้นะฮะ แล้วก็ความกว้างด้านข้างจะอยู่ที่ สามจุดหนึ่ง นิ้วนั่นเองนะจ๊ะ ก็ก็ค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับ เพราะว่าด้วยความที่เขาเป็นทรงกลมนะฮะ พอสะพายเนี่ยอย่างที่พี่ยูบอกว่ามันก็สามารถอยู่ได้ใน body ที่เป็นแบบผู้ชายก็อยู่ได้เนี่ยอ่ะถ้าเกิดสะพายข้างแบบนี้ก็ก็ได้ไหมครับ แล้วที่สำคัญนะครับทุกคนต้องบอกว่ากระเป๋าใบนี้เนี่ยมีความพิเศษตรงเรื่องของน้ำหนักนั่นเองนะครับเขาบอกว่าเขาใช้ canvas แบบนิ่มนะ แต่ด้วยความที่เขาทำทรงตรงนี้มาค่อนข้างที่จะแข็งแรงนะครับเลยทำให้กระเป๋าเนี่ยตั้งทรงสวยอยู่นะฮะเนี่ยข้างหลังมี pocket แบบนี้นะจ๊ะ เป็น pocket ที่เล็กมากใส่ได้แค่เพียงบัตรเครดิต หรือว่าใส่ได้เป็นเพียงบิล ส่วนด้านในต้องบอกว่าซิปของเขาเนี่ย ลื่นดีมากนะครับ ก็คือหลุยส์วิตตองมาตรฐานเขาอยู่แล้วนะครับ ด้านหน้าเป็นอย่างนี้นะครับ บุเป็นหนัง แล้วก็ข้างในเขียนเป็นว่าหลุยส์วิตตองปารีสนะครับ Made in France นั่นเองนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะมี pocket เล็กๆ เอาไว้สำหรับแบบการ์ดใบหนึ่งเท่านั้นเองนะครับ ช่องเนี่ยใหญ่มากใส่โทรศัพท์ iPhone S ใส่กระเป๋าแบบ long wallet ใส่อะไรอย่างเงี้ยค่อนข้างที่จะได้จุมากๆ ถือว่าเป็นกระเป๋าที่แบบใส่ของได้จุ แล้วก็แบบพกพาได้ง่ายนะครับ พี่วิวก็ไปดูรีวิวมาเหมือนกันนะเขาก็บอกว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยสีของเจ้าใบเนี้ยเขา treat หนังตัวเนี้ยมาดีมาก สีจะไม่เปลี่ยนนะแต่ถามพี่วิวว่ามันเปลี่ยนไหมพี่ว่ามันเปลี่ยนนะใครบอกไม่เปลี่ยนพี่ว่ามันเปลี่ยนนะแต่มันก็เข้มแบบสม่ำเสมอ เรื่องของการโดนน้ำแล้วมีรอยมีลายอะไรไหมหรอก็คือยังไม่เคยโดนนะครับก็ประมาณนี้ว่าใช้งานก็ค่อนข้างโคตรดี แต่ก็ยังไม่ได้ไปทำนาโนอะไรนะครับเพราะปกติถ้าเกิดซื้อกระเป๋ามาใหม่พี่จะไปใช้นาโน แต่ก็ต้องบอกว่าตัวนี้เนี่ยตอนที่ซื้อมาเนี่ยก็คือซื้อมาเป็นมือสองอยู่แล้วนะครับทุกคนก็เลยแบบไม่ได้แบบต้องดูแลน้องเป็นพิเศษอะไรขนาดนั้น แต่ส่วนใหญ่ถ้าเกิดซื้อใหม่มาเลยพี่วูก็จะไปทำนาโนเคลือบลูกกันนงกันน้ำกันฝุ่นกันรอย scratch ได้แบบเล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ยก็จะเคลือบไว้นะฮะในเรื่องของการใช้งานนะครับข้อดีก็คือหนึ่งน้ำหนักเบา สายสามารถ adjust ได้ที่สำคัญคือแบบใช้งานได้ค่อนข้างง่ายรูดทรงรูดซิปใส่ของได้เยอะนะครับใช้ได้ทั้งแบบผู้ชายผู้หญิงจริงๆนะทุกคนมันไม่ได้ดูเป็นผู้หญิงจ๋ามากนะครับก็ผู้ชายสามารถใช้ได้นะครับดูหรูหรานะพี่รู้สึกว่าหรูหรานะครับในส่วนของซิปตัวนี้เนี่ยก็จะมีตัว mechanic แบบนี้ด้วยนะฮะก็คือสามารถที่จะใส่แบบกุญแจล็อกได้นะครับทีนี้ข้อเสียมีอย่างเดียวเลยจ้ะที่รู้มานะครับก็คือนี่เลยจ้ะคือช่องด้านบนเนี่ยมันแคบนะครับแล้วก็ทุกครั้งที่ใส่เข้าไปก็คือหาของยากนิดนึงนะครับไม่สามารถเปิดแหวกมาหาดูได้แต่พอแหวกมากๆเราก็สงสารน้องเนาะอย่างอื่นก็ไม่น่าจะมีปัญหาอ่ะมีปัญหาอีกนิดนึงนะครับก็คือเรื่องของสายสังเกตได้ว่าพอพี่วิวตั้งสายแบบเนี้ยบางครั้งพอเราตั้งใช่ป่ะแทนที่มันจะอยู่อย่างเงี้ยเหมือนกับข้างเนี้ยมันไม่เหมือนอีกข้างนี้มันจะกระดกไปเลยไงแล้วพอมันกระดกแล้วมันคือกระดกเลยด้วยนะนั่นแหละก็คือแบบติดใจนิดนึงนะจ๊ะเพราะว่าจากการใช้งานของเราเองนั่นแหละพี่วิวซื้อร้านจากร้าน Komehyo เนี่ยอยู่ที่ราคา หกหมื่นสามพันห้าร้อย บาทถูกปะกรีดแล้วดิสตาร์ทรถแล้วดิคือไปแล้วดิคือราคาถูกมากก็เอามารีวิวให้ทุกเพื่อนๆได้ดูกันแล้วกันว่าเอิญมันนานๆพี่นานๆทีพี่วิวจะมีกระเป๋าแบบแบรนด์อื่นที่ไม่ใช่ชาแนลมารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูบ้างเนี่ยประมาณนี้แล้วกันนะครับเพราะว่าถือว่าเป็นการมารีวิวให้เพื่อนได้รู้จักไม่ว่าจะเป็นร้านแบบแบรนด์เนมมือสองเพื่อนๆถามเข้ามาเยอะมากว่าแบบพี่วิวจะซื้อร้านแบรนด์เนมร้านไหนดีร้านบน ไอ จี ร้านไหนดี Komehyo ก็เป็นอีกร้านหนึ่งนะครับที่แนะนำเดินทางสะดวกด้วยขึ้นรถไฟฟ้าไปก็ได้นะครับอยู่ centralworld นั่นเองใครใกล้แถวบางนาเชิญบางนานะครับแต่ถ้าเกิดใครอยู่ต่างจังหวัดก็ komehyo dot co dot th ก็ได้ก็อันนั้นก็อัปเดตเหมือนกันแต่อาจจะไม่ได้ลองของเท่านั้นเองนะจ๊ะสำหรับวันนี้คงต้องลาไปก่อนนะครับก็สามารถที่จะติดตามช่องทางของพี่วิวได้ไม่ว่าจะเป็นช่องทางของ ไอ จี นะครับ Millionview.s นะครับหรือว่าจะเป็น Facebook นะครับ Millionview.s เช่นเดียวกันนะครับฝากกดติดตามช่องของ Millionview ด้วยนะจ๊ะใต้ล่างนี้เลยนะครับจะได้แบบมีกำลังใจทำคลิปใหม่ๆให้เพื่อนๆได้ดูกันต่อไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้คงต้องลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบายเจอกันที่ Komehyo จ้า